สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida 789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องของแม่หมอสายมูสายฮาสายป่วงค่ะ ใครสนใจสินค้ามูทักหาแม่หมอค่ะ ใครสนใจสินค้าทักหาแม่หมอค่ะ ใครอยากดูฟรีไปช่องสีดำค่ะ ไลฟ์ 11 โมงเช้านะจ๊ะ วันละหนึ่งรอบเท่านั้นนะจ๊ะ มักเสียตังค์ทักหาแม่หมอ ชอบดูฟรีไปช่องสีดำ ชอบนะคะ ความบันเทิงช่องนี้เลยจ้ะนะคะ มักไปได้จัดไปเลยจ้ะ จวดได้เลยจ้ะนะคะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านของแม่หมอผู้ติดตามใหม่ทั้งเก่าและใหม่เด้อนะจ๊ะ มักสไตล์การอ่านไพ่ป่วงๆของแม่หมอนะจ๊ะ ป่วงเพื่อต้องการให้คนหัวเราะและคลายเครียดประมาณนั้นเนาะนะคะ เอาเป็นอันว่าสิได้บ่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยเนาะ มื้อนี้เวลานี้เฮาสิให้ไพ่เราเรื่องนี้หัวข้อ คุณเป็นคนเช่นไรในสายตาเขานะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่าเขามองคุณอย่างไร ในสายตาเขา เขาเป็นคิดจังใดกับคุณนั่นล่ะนะจ๊ะ อยากรู้เหลือเกินนะ เขาคิดดีหรือบ่ดีจังใดกับคุณ มาดูกัน ลุ้นไปนำกันนะจ๊ะ ขอไพ่ออกมานี่สิตรงใจที่คุณคิดไว้บ่ เขาคิดกับคุณดีขนาดใด ประมาณนั้นละจ้ะ มาต่อค่ะ ไพ่ใบแรกขึ้นมา โอ้ โอ้ my god เขามองว่าคุณเป็นคนจะว่าหาเงินก็บ่แม่น <laughs> เขามองว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่งอะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ หัวการค้าเห็นไหม เงิน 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 เงินเท่านั้นที่ฉันต้องการ ว่าซั่น เบ้ย ในสายตาเขามองคุณขนาดนั้น ตรงใจของผู้ใดบ่ ตรงใจเจ้าบ่นะคะ แม่หมอถึงคนเป็นแบบนี้นะ <laughs> เงินเท่านั้นที่ฉันต้องการนะคะ เฮ็ดงานนะคะ ความรักเอาไว้ทีหลัง เงินมาก่อน ประมาณนั้นนะจ๊ะ บื้ย บ่ธรรมดา มา เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีหัวการค้า แล้วก็มองดีในสายตา น่าลงทุนด้วย แล้วก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นคนที่ผู้หญิงที่หาเงินเก่ง ถ้ามีครอบครัวด้วยนะ กับคนแบบเนี้ย รับรองชีวิตรุ่งเรือง ประมาณนั้นนะจ๊ะ ว้าว Ten of Pentacles เขาคิดว่าคุณนะ แล้วในสายตาเขาคิดว่าคุณเป็นครอบครัวนะ ในสายตาเขาคิดว่าคุณเป็นครอบครัวที่จะมาอยู่ด้วยกันแล้วช่วยกันทำมาหากินหรือรวย บางท่านก็เป็นแฟนกันแล้ว บางท่านก็คอมมิตเมนต์กันแล้ว บางท่านก็คบกันมาจนถึงขั้นว่ามีความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างเฮ็ดงาน ต่างคนต่างมีตังค์ ต่างคนต่างมีเงินเป็นของเจ้าของ ประมาณนั้นในสายตาเขา ถ้าบางท่านอยู่กันคนละที่นะคะ เขามองว่าคุณเป็นครอบครัวนะ หาเงินเก่ง เป็นแฟน เป็นภรรยา หาเงินเก่ง ประมาณนั้นนะจ๊ะ บ่ธรรมดา คุณเป็นคนเก่งอ่ะ เป็นคนที่มี energy ในความรวยอ่ะ ในโต ถ้าไม่มีเขานะ คุณก็รวยได้ตัวเอง ประมาณนั้น ถือว่าดีนะ ในสายตาเขาอ่ะ มาต่อค่ะ อยากรู้เป็นยังไงอีกในสายตาเขา Three of Wands คุณเป็นคนทำงานเก่ง บ้างาน ต่อยอดธุรกิจอยู่เสมอนะคะ หาหุ้นส่วนที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งต่อการพัฒนาในการทำงาน มี step ต่อ 1 2 3 อยู่เสมอนะ แต่บ่ได้โฟกัสเรื่องความรักสักเท่าใด แต่เป็นคนที่มีความเติมเต็มตัวเองได้ด้วยดี ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เสมอประมาณนั้นนะจ๊ะ บุ้ยบ่ธรรมดานะ เขามองดีนะคะ ไพ่ใบต่อไปค่ะ Two of Cups เขารักคุณ คุณก็รักเขา เขาเชื่อใจและมั่นใจว่า คุณเป็นคนรักที่ดี เป็นแฟนที่ดี แล้วก็เป็นคนที่บ่ต้องเว้าหยังหลายอ่ะ บ่ต้องอธิบาย บ่ต้องมานั่งทะเลาะกันทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องการเงิน เพราะคุณเป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่งอ่ะ ฉะนั้นแล้วคุณจะไม่มานั่งสนใจ ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินแน่นอน เพราะคุณหาเงินเก่ง คุณจะไม่มานั่งทะเลาะกันเพราะเงินนะคะ หาเงินเก่งยังก็ดีไปหมดละค่ะ ประมาณนั้นเนาะ ในสายตาเขานะ เรามาดูต่อค่ะ Two of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำ พลังงานอาจเป็น vice versa ได้เด้อนะจ๊ะ Two of Wands คุณกับเขาดีลกันเป็นคนไกลไหมคะ เขาว่าคุณกับเขาอยู่ไกลกันน่ะนะ ดีลกับคนไกลจีพ้อกันแต่เที่ย ก็ต้องแบบต้องมีการ plan ต้องมีการเดินทาง ต้องมีการที่จะต้องแบบนัดเจอกัน บ่แบบอยู่ดีๆไปหากันเลยบ่พ้อค่ะ เพราะอยู่ไกลกันนะ คนไกล คนถิ่นแดนไกลอยู่ไกลกัน ก็สิมองกันแต่เที่ยก็ชะเง้อหาประมาณนั้นนะคะ สิได้คุยกันก็ยากประมาณนั้นล่ะค่ะ บุ้ย บ่ธรรมดานะคะ เขามองคุณอย่างไรอีก มาดูแซ เขามองคุณอย่างไรอีก เขามองคุณดีนะ แม่หมอว่า Four of Pentacles เขาว่าคุณเก็บเงินเก่ง หาเงินเก่ง เก็บมากกว่าใช้ แล้วคิดว่าคุณเป็นคนที่ดูแลของเป็นค่ะ ใช้เงินเป็น เก็บ หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่ง แล้วก็ไม่ใช้ของสุรุ่ยสุร่าย รู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักเก็บนะคะ ไม่ใช้เงินทิ้งทิ้งขว้างๆ อุ๊ย ถือว่ามองดีนะ มองคุณเป็นอะไรที่แบบเป็นชีวิตครอบครัวได้เลย หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่ง แล้วก็ใช้ชีวิตเป็น โอ้ มองดีมากนะคะ ในสายตาเขาเนี่ย The Magician คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณเป็นคนที่มี skill คุณเป็นคนที่หาเงินได้ทุกรอบ รอบด้าน รอบข้างทุกอย่าง คุณมองเป็นเงินหมดนะคะ คุณมีลู่ทาง คุณมีช่องทาง คุณต่อยอดเงิน คุณหาลู่ได้หมดในสายตาเขา ถือว่าดีนะ โอ้โห เขาจะปล่อยให้คุณลอยนวลบ่นี่ เขาจะปล่อยให้คุณออกจากชีวิตเขาไหมเนี่ยนะคะ The Magician คนเกิดวันพุธได้นะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะ กลับเอากัน พลังงานอาจเป็น vice versa เพราะเราพูดถึงเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ไพ่ขึ้นมาจะเป็นอย่างไรต่อเนาะ ไพ่ขึ้นมา Death ราศีพิจิก แต่อาจจะเป็นคนรักเก่าคุณก็ได้นะ คนรักเก่า แฟนเก่า คนที่เคยทำร้ายกัน คนที่เคยทำให้กันเสียใจนะคะ น่าจะเป็นคนรักเก่าคุณได้ ได้หมดนะ หรือเป็นคนราศีพิจิกก็ได้ ไพ่ขึ้น Queen of Swords คุณน่าจะเป็นคนรักเก่า ที่จบกันแบบทำร้ายจิตใจกันก็ได้นะ แต่ตอนนี้เขากลับมองว่าคุณดีนะ แต่ตอนนี้เขามองคุณอย่างไรใบสุดท้าย ใบสุดท้ายเป็นคนรักเก่าแฟนเก่าที่เคยจบกันตอนนี้ อยากกลับมา rebirth อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณตัดที่เขาทำร้ายจิตใจก็ได้ ได้หมดนะคะ ไพ่ขึ้น The Sun oh my god ตอนนี้เขาอยากได้คุณอะอยากครอบครองคุณอะ มองคุณดีมาก เขามองว่าคุณไม่เหมือนเดิม เขามองว่าคุณเปลี่ยนไป เขามองว่าคุณสวย เขามองว่าคุณมี เป็นคู่เขาเลยแหละตอนนี้เห็นไหมไพ่ขึ้นมา ในสายตาเขา ตอนนี้เขาตัดสินใจแล้วเขาเลือกคุณค่ะ ไม่ได้มองผู้ใดแล้ว คนที่คุณดีลอยู่ก็ได้ ณ ปัจจุบันนี้เขาอาจจะเคยผ่านการ ถ้าไม่ใช่คนรักเก่า เป็นคนรักใหม่ที่แบบเขาเคยเจ็บช้ำกับความฮักมาก่อน พอมาพ้อคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณมีพร้อมทุกด้านนะคะ ก็เลยอยากลงรักปักฐาน อยากมีคุณอยากได้คุณเป็นแฟนนะคะ ชัดเจนว่าคุณดูสวยเห็นไหม ดูสวยดูเก่งดูมีเสน่หาเงินเก่งนะคะ ฉะนั้นนะคะ คุณมีความข้อดีเยอะแยะมากมาย ทำให้เขาอยากหยุดอยู่ที่คุณอยากเลือกคุณแล้วแหละ ตอนนี้ตัดสินใจแล้วเลือกคุณ เลือกคุณคนเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนคุณจะบอกว่าบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยังแต่เขาเลือกคุณแล้วอ่ะ คุณจะเอาไม่เอาอันนี้แม่หมอบ่รู้เด้อค่ะเด้อแต่เขาเรียกคุณแล้ว <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ในเมื่อเขามองคุณดีขนาดนี้ ขอดูพลังงานเขาหน่อยเซ เขามองคุณดีทุกด้านเลยนะ ไม่มีที่ติ หาเงินเก่ง หัวการค้า เศรษฐีคนใหม่ในอนาคต ต่อยอดเงินเก่ง โอ้โห สิปล่อยให้หลุดมือบ่ดนี้นะคะ เรามาดูพลังงานของเขาก่อน ขอดูพลังงานคนคนนั้นที่มองคุณขนาดนี้เป็นยังไงอยากรู้ว่าเขาเป็นใคร ไพ่ใบแรกขึ้น Eight of Wands ธาตุไฟ เริ่มต้นความรักใหม่นะคะ คือความรักคุณน่าจะจบกันไปแล้วล่ะเห็นไหมขอเริ่มต้นใหม่ ความรักใหม่ หรือเริ่มต้นรักใหม่ก็ได้เป็นรักใหม่ก็ได้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเขามองคุณดีนะ ฉะนั้นขอดูไพ่ใบต่อไปค่ะ Six of Swords ธาตุลม ความรักเป็นแนวโน้มความรักเก่าสูงนะคะ คนที่เคยจบกันแล้ว คนที่เคยมีประเด็นกันแล้ว คนที่ทำร้ายจิตใจคุณค่ะ การกลับมาเริ่มต้นใหม่ การกลับมาขอโอกาส การกลับมามีปฏิสัมพันธ์กันใหม่ เพราะตอนนี้เขามองคุณดีมาก เขามองว่าคุณเป็นคู่เขาอะตอนเนี้ย แต่ตอนนั้นอาจจะไม่คิด <laughs> ถ้าเป็นคนรักเก่านะ ถ้าเป็นคนรักใหม่ก็เป็นคนที่เพิ่งจะจบกับความสัมพันธ์มาแล้วมาเจอคุณนะคะ เพิ่งจะจบความสัมพันธ์แล้วมาเจอคุณและอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิตเพราะคุณดูเก่งรอบด้านเลยประมาณนั้นนะจ๊ะ มาดูต่อค่ะ Six of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุม Page of Cups เป็นคนรักเก่าเปอร์เซ็นต์สูงมากอยู่ที่ 80%นะ Page of Cups อยากได้โอกาสอยากขอโอกาสอยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้สำนึกได้ตอนนี้ความคิดเปลี่ยนไปตอนนี้มองคุณดีมากตอนนี้คุณเก่งมากตอนนี้คุณรวยมากตอนนี้คุณสวยมากตอนนี้คุณหล่อมากตอนนี้คุณดูไม่เหมือนเดิมนะในสายตาเขานะในสายตาเขาตอนนั้นกับตอนนี้แตกต่างไปแล้วว่าสันนะจ๊ะเบ้ยบทธรรมดานะจ๊ะมาต่อค่ะ เบิ่งต่อค่ะ Eight of Swords ความสัมพันธ์จบกันอาจจะเป็นเพราะฐานะก็ได้คนหนึ่งจนคนหนึ่งรวยก็ได้นะ ประเด็นต่างๆฐานะแตกต่างความคิดมุมมองบ่คือกันแต่จบกันไปแล้วนะคะนะมาเบิ่งต่อค่ะอยากรู้ The Judgment อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เลือกคุณตอนนั้นก็ได้นะ Judgment ธาตุน้ำไพ่บ่งบอกที่มีปัญหาที่มีประเด็นที่จบกันไปอาจจะเลือกคนอื่นที่ฐานะเท่าเทียมกันไม่เลือกคุณเพราะคุณจนไม่เลือกคุณเพราะคุณไม่สวยตอนนั้นไม่เลือกคุณเพราะคุณไม่เก่งตอนนั้นไม่เลือกคุณเพราะเหตุผลจิปาถะของแต่ละคนบ่คือกันนะคะความรักบ่มีอย่างตายโตค่ะความรักเป็นเอาอารมณ์นำหน้าเนาะนะ อารมณ์นำหน้าอารมณ์พาไปอารมณ์ตอนนั้นไม่รักคุณอารมณ์ตอนนั้นคุณไม่สวยเท่ากับผู้หญิงคนนั้นกับคู่กรณีอารมณ์ตอนนั้นคุณจนกว่าอารมณ์ตอนนั้นคุณอาจจะพูดจาไม่เพราะแต่ตอนนี้คุณเก่งขึ้นคุณรวยขึ้นอารมณ์เปลี่ยนแปลงอะอารมณ์ความรักไม่มีอะไรแน่นอนจ้ะนะคะเปลี่ยนแปลงแปรผันไปตามกาลเวลานะและสถานการณ์คนเราสิฮักกันเพราะอารมณ์แปรผันไปตามสถานการณ์ เว้าแล้วก็เป็นตาอย่ามีเด้อความฮัก <laughs> มันบ่มีอย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณคิดจะมีความรักคุณอย่าไปยึดติดนะความรักเอาแค่กรุบกริบกรุบกริบนะคะเหมือนกินขนมก็พอ <laughs> อย่าไปเครียด <laughs> แต่เครียดปวดหัวนะคะฉะนั้นต่อค่ะเห็นไหม Judgment นะคะไพ่แห่งการที่เขาไม่เลือกคุณไปเลือกคนอื่นนะคะแต่ตอนนี้อยากได้คุณซะงั้นนะคะเพราะว่าคุณสวยขึ้นคุณหล่อขึ้นนะคะคุณมีทุกอย่างคุณมีความพร้อมคุณมีชื่อเสียงก็เลยเลือกคุณก็ได้เพราะไพ่ The Sun ขึ้นไปสุดท้ายเขาคิดยังไงกับคุณเพราะไพ่ The Sun ขึ้นมาพร้อมหมดทุกด้านเลยครบองค์ประกอบตัดสินใจเลือกคุณแล้วว่าซันนะตอนนี้ <laughs> พอเราไปได้หัวเนี่ย ตัดสินใจเลือกคุณแล้วโอ้ยอดหัวก็บ่ได้สิอดสิหัวดังๆก็ยันผู้เจ้าตกใจนะคะแล้วเรามาดูกันค่ะในเมื่อเขาไม่เลือกคุณตอนนั้นเป็นเพราะอะไรทำไมถึงอยากเลือก บอกไปแล้วว่าคุณรวยขึ้นขอดูพลังงานก่อนดีกว่า ว่าการกลับมาครั้งเนี้ยเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์อยากรู้ซะ เขาตัดสินใจเลือกแล้ว The Star Oh my God เห็นไหม เพราะคุณสวยขึ้นจริงๆด้วยเพราะคุณเป็นที่จับตาของใครหลายๆคนนะ อยู่โดดเด่นนะเป็นที่เป็นสง่ามีแต่คนอยากได้ก็เลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าความรักอะถ้าเป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนสังเกตเบิ่งเด้อคนเป็นแม่บ้านนั่งอยู่บ้านซื่อๆฮักเธอผู้เดียวเนี่ย มีแต่ถึกถิ่มก็ถึกถิ่มนะคะ <laughs> แต่ผู้ใดแบบเป็นนางงามในตู้กระจกนี่โอ้ยมีแต่คนอยากได้นะคะ หรือเป็นสุภาพบุรุษนะคะ ที่แบบเจ้าชู้เสียวมีแต่คนอยากได้ไลลาเอ้ยอยากได้อยากได้อยากได้นะแต่คนที่เรียบร้อยพับไว้เหมือนผ้าพับไว้นะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะความคิด ตอบสนองทางด้านอารมณ์แต่จริงๆแล้วควรจะเลือกถ้าจะให้ดีต้องเลือกคนที่เหมือนผ้าพับไว้อ่ะแต่มันไม่ตอบโจทย์ทางด้านอารมณ์นะแม่หมอว่าได้มานั่งสอนเรื่องอารมณ์นะคะแต่ว่าตามไพ่สถานการณ์นะจ๊ะฉะนั้นนะคะตอนนี้คุณเลือกได้คุณอยู่ในจุดที่สวยสง่ามีราศีผู้ใดก็อยากได้ความหมายนะคะฉะนั้นเขาก็เลยอยากอะไรต่อคะอยากอะไรต่อโอ้ The Empress เห็นไหมอยากกลับมาอยู่ตายมาตุยที่อกคุณนะคะเพราะคุณเป็นที่จับตานะคะของใครหลายๆคน The Empress คุณเกิดวันศุกร์ตอนนี้อยากได้คุณอยาก คิดแล้วว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรกับเขาที่สุดแต่ตอนนั้น บ่เลือกกับบ่รู้ระเป็นเพราะหยังนะคะเอาเป็นนั้นว่า สติปัญญาอาจจะเปลี่ยนไปนะความคิดคนเราเปลี่ยนไปแปรผันตามอารมณ์กันนี่แหละแม่หมอว่าอารมณ์คนเราไม่มีอะไรคงที่ไม่มีอะไรแน่นอนและนะคะความรักก็ ต้องทำใจอยู่เสมอเนาะมาต่อค่ะอยากรู้ The Empress คุณเกิดวันศุกร์นะ The Hermit นะคะราศีกันนะคะตอนนี้เขาได้ตื่นรู้ละว่าคุณเท่านั้นนะคะได้ตื่นรู้ได้ตระหนักรู้คุณเท่านั้นที่คู่ควรกับเขาคุณเท่านั้นที่เขาจะเลือกเป็นคู่ชีวิตนะคะคิดแล้วคิดอีกนอนแล้วนอนอีกตีลังกาจนขาสีฟ้าแล้วนะคะเพราะว่าคุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนเดิมคุณเลื่อยขึ้นคุณหล่อขึ้นคุณแซ่บขึ้นอีหยังก็ว่ากันไปด้วยเหตุผลจิปาถะ เสริมตอบสนองอารมณ์ของคนคนนั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีใครผิดใครถูกนะใครสวยกว่าหล่อกว่าไม่ใช่ประเด็นขึ้นอยู่ที่ mindset ของคนที่คุณคุยอยู่เด้อนะคะประมาณนั้นนะคะมาดูต่อค่ะตอนนี้ได้ตื่นรู้ตระหนักรู้แล้วจ้ะว่าคุณเป็นคนที่คือควรที่สุดว่าสันเบยบ่ธรรมดานะจ๊ะเบิ่งต่อค่ะ Knight of Wands ธาตุไฟตอนนี้กำลังจะเตรียมทำทุกวิถีทางกำลังสิฟิตหุ่นเพื่อ ก้าวข้าม ฝั่งมาหาคุณให้ได้นะจ๊ะต้องใช้พลังกายพลังใจอย่างหนักอย่างแรงกล้านะเพื่อให้คุณให้โอกาสประมาณนั้นแหละจ้ะเบยบ่ธรรมดา ขอเบิ่งอีกเนี่ยพลังงาน Queen of Wands คุณก็ทั้งสวยแซ่บมีเสน่ห์เหลือเกินนะฉันบอกแค่เสือกนะฉันเป็นคนที่สวยหล่อเลือกได้นะคะต่อให้กลับไป ฉันก็รักตัวเองมากพอความรักที่ดีต้องรักตัวเองก่อนถูกต้องจ้ะนะอยากให้ทุกคนรักตัวเองด้วยเนาะความรัก ดีมีแล้วดีค่ะ แต่อย่ารักมากจนเกินไป เพราะบางคนนะ พอมีครอบครัวแล้ว โอ้ยลิปสติกก็บ่ได้ทานะจ๊ะนะ เป็นแม่บ้านนั่งถูบ้านเฮ็ดกับข้าวเล็บก็บ่ได้มีบ่ได้ทาโอ้ยแต่ก่อนนี่โอ้ยหน้างามหน้าขาวหน้าใสนะคะ พอเป็นศรีภรรยาเท่านั้นละจ้าเล็บฉันก็บ่มีสีปากก็บ่มีผมก็ยุ่งค่ะก็ยุ่งตีกันนะจ๊ะฉะนั้นนะคะ เวอร์ชั่นใหม่ฉันใช้ไรกว่าเดิมเห็นปะ <laughs> เวอร์ชั่นใหม่ฉันใช้ไรกว่าเดิมนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่รักตัวเองนะคะ รักตัวเองดีที่สุดแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้มีความรักนะคะ มีความรักดีค่ะ แต่เราต้องรักตัวเองด้วย เพราะเขาไม่ได้อยู่กับเราตลอด 24 ชั่วโมงเด้อนะคะ คนจะดูของสวยๆ งามๆ อยู่เสมอ ให้ท่องไว้ท่องไว้ สวยเท่านั้นสำหรับฉันต้องรักตัวเองสวยสวยสวยหล่อๆนะจ๊ะ จบมาเบิ่งกันนะนี่เมื่อคุณคิดแต่ว่านารักตัวเองเนาะมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงนะคะ ดูซะ เห็นไหมคะ ถ้าคุณรักตัวเองอ่ะไม่มีคำว่าขาดทุนนะคำว่ารักตัวเองเข้าใจคำว่ารักตัวเองไม่มีคำว่าขาดทุนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงท่านชาย ถ้าคุณรู้ว่ารักตัวเองอ่ะ คุณจะไม่ยอมให้คนที่ไม่ใช่ แล้วคุณจะไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่ดีกับคุณเข้ามาในชีวิตเห็นไหมถ้าคุณรักตัวเองคุณดูแลตัวเองกลับมาทันทีทันควันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคุณเลยล่ะ Six of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ ต่อค่ะ จะเป็นยังไงต่ออยากรู้เหลือเกินนะคะ การกลับมาของคนรักเก่า อยากได้คุณคืนว่าสั่นแต่ก่อนบ่เลือกนะคะ เพราะมองด้วยคุณเปลี่ยนไปด้วยคุณรักตัวเองมากขึ้น Knight of Wands นะคะแต่ก่อนไม่เคยแต่ก่อนหันหลังให้คุณเห็นปะแต่ก่อนคุณเครียด รั้งเข้าแทบเป็นแทบตุยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นยังไงคะมาดูซะ อุ้ยแต่ตอนนี้เห็นไหมฉันรักเธอเวอร์ชั่นใหม่ <laughs> ขอหัวเนี่ย <laughs> ว่าไปแล้วก็อดหัวบ่ได้ <laughs> ภาคไปน้ำก็อดหัวบ่ได้เนาะนะว่าเบิ่งแน่ตะกอนนี่โอ้ยเครียดคักเครียดแน่นอนบ่ได้กินบ่รับกระสับกระส่ายโอ้ยหักฉันทีเถิดอย่าไปเลย อย่าไปเลยอ่อนวอนร้องขอนะคะกับบ่ถึงขั้นนั้นแม่หมอก็มี accent นิดหน่อยนะคะ แต่ พอคุณเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นใหม่เห็นไหมสวยหล่อเลือกได้ ฉันรักตัวเอง ฉันดูแลตัวเอง ฉันดูอนางานเจ้าของนะไม่ต้องไปไล่ล่าค่ะ ใครไล่ล่าตัวเองดีที่สุดนะคะ ฉะนั้นเห็นไหมความรักเนี่ย เขาจะกลับมารักคุณอีกครั้ง ถ้าเมื่อไหร่คุณรักตัวเอง เพราะ energy คุณรักตัวเอง คุณจะให้ค่าตัวเอง อันไหนไม่คู่ควรคุณจะตัดออก คุณจะไม่เสียเวลาเขาจะกลับมาไล่ล่าคุณอีกครั้งหนึ่งว่าสันอันนี้แต่ก่อนแม่หมอไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะคำว่ารักตัวเองเป็นเช่นไรคำว่ารักตัวเองบางท่านยังไม่รู้นะคะคำว่ารักตัวเองคืออะไร มาดูต่อค่ะนะ Four of เขาจะขอคุณแต่งงานเห็นไหมคะ ถ้าคุณรักตัวเองนะคำว่ารักถ้าคุณเข้าใจคำว่ารักตัวเอง ดูแลตัวเอง โฟกัสตัวเอง ดูแลความสวยตัวเอง ให้เขามีตังค์เอาเงินมาให้เขาสวยนะเทียบรอก็ว่ากันไปถ้าเขารักเรานะคะ ต้องมีเงื่อนไขบ้างเป็นบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะ ความรักให้และรับต้องเท่าเทียมกันนะจ๊ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองมากพอเขาจะรักคุณ เขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยนะ เอาเป็นว่าไปรักเจ้าของให้ได้ทุกคนเด้อ ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะได้รับสิ่งที่ดีจากเขานะจ๊ะ เรามาดูค่ะ จะเป็นยังไงต่อจะได้รับอีหยัง โอ้จะเป็นแม่บ้านเต็มตัว <laughs> โอ้ยไผ่กับคักเนาะ คุณสิได้เป็นแม่บ้าน แต่แม่บ้านเวอร์ชั่นใหม่ แม่บ้านเวอร์ชั่นใหม่ต้องรักตัวเอง ต้องดูแลตัวเอง เลี้ยงลูกก็จริง มีลูก มีสามีก็จริงนะคะ แต่เห็นไหมลุคของเขานี่ดู classy นะจ๊ะ มีตังอ่ะ มีตังรักตัวเองดูแลตัวเอง รักครอบครัว โอ้ยนะคะ ฉะนั้นนะคะ คุณจะได้เป็นตัวจริงนะ ใครที่รักตัวเองนะคะ จะได้เป็นตัวจริงเขามองคุณดีอ่ะ ตอนนี้เขาเลือกคุณแล้วแหละ เลือกแล้วว่าต้องเป็นคุณนะคะ ฉะนั้นดีใจด้วยนะคะ เขาเลือกแล้วว่าต้องเป็นคุณ เลือกแล้วต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้น เลือกแล้วว่าเขาจะทำยังไงต่อ Six of Pentacles เขาจะ support คุณเท่าที่เขาทำได้ เขาจะดูแลคุณจะ ใช้เวลากับคุณใช้เงินกับคุณ ให้ความรักที่ดีกับคุณจากนี้ไปเนาะถ้าแต่ก่อนเขาไม่เลือกคุณ แต่ก่อนเขาไม่ให้ค่าคุณ แต่ก่อนเขาอาจไม่จ่ายให้คุณ แต่ตอนนี้เขาจะมาทำทุกอย่างเพื่อคุณ Seven of Swords นะคะ ถ้าเขาไม่เคยให้เงินคุณไปช้อปปิ้งต่อจากนี้เขาจะให้เงินคุณไปช้อปปิ้งค่ะ คุณเลือกที่จะสวยเขาจะให้คุณสวยค่ะ คุณอยากทำศัลยกรรมทำสวยคุณไปทำเลยค่ะ เขาจะให้ค่ะ ขอให้คุณรักตัวเองพอนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองมากพอนะคะ เขาจะให้เกียรติคุณเท่าที่คุณให้เกียรติตัวเอง ถ้าเขาไม่ให้เกียรติคุณ คุณก็ไม่ต้องอยู่กับเขาอะค่ะนะ ฉะนั้นนะคะไพ่ขึ้นมา The Wheel of Fortune นะคะ ยิ่งคุณรักตัวเอง ยิ่งคุณสวย คุณยิ่งคุณดวงดีด้วยนะคะ เขาจะไม่ไปไหน เขาจะหยุดอยู่ที่คุณนะคะ ขออีกหนึ่งใบแล้วก็หงายเนาะ ไพ่ขึ้นมา Four of Swords ความสัมพันธ์ที่ไม่เคยดูแลซึ่งกันและกัน จะหันกลับมาดูแลคุณ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา ขอแสดงความยินดีด้วยนะ โอ้จบแบบ happy ending เลยอะ จากแต่ก่อนเขาไม่เคยดูดำดูดี จากแต่ก่อนเขาไม่เคยเปย์จากแต่ก่อนเขาไม่เคยขอคุณแต่งงาน จากแต่ก่อนเขาไม่เคย support คุณ จากแต่ก่อนเขาไม่เคยให้ตังค์คุณอะเพียงแค่คุณหันกลับมารักตัวเองค่ะคำว่ารักตัวเองคือการดูแลตัวเองทุกมุมมองนะ ทั้งงานและเงินทั้งชีวิตเลี้ยงตัวเองได้ มีอยู่ได้ตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องมีเขานะ ไม่จำเป็นต้องรวยนะ การรวยไม่ใช่ประเด็นนะคะ ถ้ารวยได้ก็ดี แต่ผู้หญิงทุกคนต้องถ้าคิดจะมีคู่ ต้องเลี้ยงตัวเองได้ ต้องยืนได้ด้วยขาตัวเอง จะอยู่ก็ได้จะไปก็ขอบคุณ ถ้าคุณอยู่ได้ด้วย feel เนี้ยเขาจะรักคุณนะ เพราะคุณให้เกียรติตัวเองค่ะ เพราะอะไรที่ต่ำกว่า standard อะไรที่ต่ำกว่าคุณ คุณจะไม่มองอยู่แล้วนะจ๊ะ เอาเป็นว่าท้ายที่สุดเขาจะเลือกคุณนะ เพราะว่าคุณรักตัวเอง เขาก็จะให้เกียรติคุณ เขาก็จะหันกลับมารักคุณ จากแต่ก่อนไม่เคยดูดำดูดี ไม่ใส่ใจ ไม่ take care ไม่ดูแล ไม่มีเวลาให้แต่เดี๋ยวนี้ เธอทั้งใบเป็นโลกทั้งใบให้นายคนเดียวนะจ๊ะ คุณจะได้แต่งงานกันจ้ะ ยิ่งถ้าเป็นแอนต่างชาติ เป็นคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติไปเลย มีโอกาสประสบผลสำเร็จสูงเนี่ยอาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนวันเสาร์ได้นะละนะคะ มีโอกาสได้แต่งงานสูงเลยจ้ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และยินหลายนะ แม่หมออินผู้เดียวกับพ่อล่างลาวนะจ๊ะ นี่คือพลังงานของคุณ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าใช่ แต่ถ้าบอกว่าบ่แม่นกับ move on จ้ะ แต่เขามองคุณดีมาก perfect นะคะ แม่หมอรับโดยหนึ่งคนเดิมพลังงานนี้นะจ๊ะ ถึงแม่นบ่แม่นกับยาแต่ขอรับน้ำนะ ถือว่า perfect นะจ๊ะ เอาเป็นนั้นว่ารักตัวเองอย่าลืมรักตัวเองนะคะทุกคน คนเฮาฮักตัวเองอีหยังก็ดีไปหมดจ้ะนะคะ คุณจะไม่ให้ใคร ถ้าคุณฮักเจ้าของนะ คุณจะไม่ให้ใครก้าวล่วง แต่คำว่ารักตัวเอง ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวนะ แยกให้ออกคำว่ารักตัวเองกับเห็นแก่ตัว มันเป็นเส้นบางๆกั้นนะจ๊ะ รักตัวเองกับเห็นแก่ตัวคนละเรื่อง ฉะนั้นนะคะ ผู้ใดแยกบ่ออก <laughs> ทักหาแม่หมอเด้อ เอาเป็นว่าแม่หมอยินดีให้คำปรึกษากับทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจ อยากดูดวง อยาก consult ทุกเรื่องทักหาแม่หมอจ้ะนะคะ เรามีโปรตั้งแต่ซื้อของแถมดูดวงนะคะ หรือดูดวงราคาย่อมเยาก็ได้จ้ะนะคะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณเทวดานางฟ้าของแม่หมอทุกท่าน ใครสนใจเรียนทักหาแม่หมอ ใครสนใจสินค้าทักหาแม่หมอ ใครอยากดูฟรีไปช่องสีดำค่ะ ใครอยากปรึกษาได้ทักหาแม่หมอค่ะนะคะเอาเป็นว่าขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่าน ก่อนจบขอให้บุญเทวดาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยและลูกขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีไล่ๆทุกคนเลยค่ะ โชคดีเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะ